ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายที่ส่งผลกับทุกคนทั่วโลกเลยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย5ดวงด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นการย้ายทั้งหมด6ครั้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเป็นประจำอยู่แล้วทุกๆ60ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือดาวจันทร์หรือหมายเลข2นะครับโดยปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดถึงดาวจันทร์นะครับเพราะว่าคนที่ใช้ระบบของผมเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าได้รับบทวิเคราะห์เนี่ยดาวจันทร์ตลอดทุกๆ2วันครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ดาวที่เราพูดกันในรายการเนี่ยนะครับจะเป็นดาวอื่นๆซึ่งนอกเหนือจากดาวจันทร์นั่นเองนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาในการย้ายเนี่ยไม่เท่ากันครับบางดวงก็เป็นหลักเดือนนะครับบางดวงก็เป็นหลักหลายๆเดือนนะครับแล้วก็บางดวงก็เป็นหลักปีเลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ถ้าใครสนใจนะครับอันนี้อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาเรียนนะครับไม่ยากเลยครับง่ายๆเลยก็คือว่าฟังช่องของเรานะครับก็จะได้รู้ทันทุกดาวย้ายอย่างแน่นอนครับเป็นรายละเอียดแบบภาพรวมนะครับแต่รายละเอียดแบบลึกๆจริงๆเนี่ยช่องของผมเนี่ยผมเองเนี่ยได้ทำแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บน LINE เพราะคนไทยใช้ LINE เป็นหลักนะครับสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับ @ซินแส ZINZAE ครับแล้วก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับคุณกรอกเพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วใส่โค้ดแนะนำจากรายการของเรานะครับก็คือ456นะครับคุณก็จะได้รู้ลัคนาราศีเป็นวงกลมตรงกลางสีทองเลยนะครับที่ถูกต้องครับแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันนะครับว่าเราเป็นคนลัคนาราศีอะไรภาพรวมของดาวย้ายเนี่ยจะส่งผลกับลัคนาราศีของเราอย่างไรนั่นเองครับ ลัคนาราศีตุลนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายและส่งผลในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็คือดาวอังคารหรือว่าหมายเลข3นั่นเองครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 10 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่3ตุลาคมอยู่ไปจนถึงวันที่16พฤศจิกายนเลยนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งความเจริญของชาวลัคนาราศีตุลครับเลข3เนี่ยหมายถึงเรื่องของความขยันเป็นดาวแห่งนักรบนะครับเป็นดาวของการที่ทำอะไรด้วยความรวดเร็วนะว่องไวนะครับเพราะว่าเลข3เนี่ยเป็นธาตุลมด้วยนะครับทีนี้พอมันเข้ามาตำแหน่งความเจริญเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมาแบบรวดเร็วเหมือนกันนะครับก็มาแบบนักรบนะครับแล้วก็จะมาได้เนี่ยคุณก็ต้อง ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับนอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับเชื่อเลยว่าไม่ว่าดาวอะไรเข้ามานะครับก็ไม่ช่วยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นหรอกนะครับถ้าเกิดคุณไม่ทำตามดาวนะครับการฟังเรื่องของดวงเนี่ยนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่นะครับยังฟังเพื่อให้ตัวเองสบายใจ ฟังเพราะอยากจะได้ยินในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังแต่ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์นะหรือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องดวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอดูไหนก็ตามนะครับ เป็นเพียงแค่คนที่นำเอาสถิติที่จดบันทึกเอาไว้เนี่ย มาบอกเล่าครับ คุณเองอะครับคือคนที่ลิขิตชีวิตของตัวคุณเองคุณว่าจริงไหมครับ นะ ใครล่ะครับที่จะบังคับให้คุณเจริญได้ครับไม่มีหรอกครับใครล่ะครับที่จะทำให้ชีวิตของคุณน่ะตกต่ำลงได้ก็ไม่มีหรอกครับ ถ้าคุณตกต่ำในชีวิตนั่นเพราะคุณยอมจำนนและยอมให้ชีวิตคุณตกต่ำเอง ถ้าคุณเกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนั่นก็เพราะว่าคุณน่ะลุกขึ้นมาลงมือทำสร้างมันด้วย2มือ2เท้าของคุณนั่นเองนั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ ผมเนี่ยเปิดมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ช่องของผมเนี่ยทำมาปีกว่าๆแล้วนะครับก็ ส่งมอบสติแล้วก็ส่งมอบความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับ ผมเองผมมีความตั้งใจเลยที่จะทำช่องขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนฟังแล้วได้สติครับดวงดาวมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนย้ายตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติอะไรอยู่ประเทศไหนคุณก็อยู่ใต้ท้องฟ้าเดียวกันแปลว่าคุณไม่สามารถหลีกหนีสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ระบบของธรรมชาติก็ยังคงทำงานอย่างยุติธรรมกับทุกๆคนเสมอครับ เพราะฉะนั้นคนที่รู้จะได้เปรียบกว่าคนที่ไม่รู้อย่างแน่นอนครับงั้นการที่คุณได้ฟังช่องของเรานะครับหรือว่าคุณอาจจะไปฟังช่องอื่นๆใดๆก็ตามเนี่ยถ้าคุณวางจิตวางใจฟังด้วยการที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางผมเชื่อว่าชีวิตคุณดีขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถวางจิตวางใจแบบนี้ได้คุณฟังเพียงเพราะคุณหวังที่จะได้ยินในสิ่งที่คุณต้องการแล้วเฝ้าแต่เพ้อฝันลมๆแล้งๆว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยผมว่าอันนั้นคุณกำลังเสียเวลาเปล่านะครับ และสิ่งที่ผมจะให้คุณหลังจากนี้นะครับก็คือผมจะบอกคุณว่าเลขหรือดาวอะไรก็ตาม มันจะส่งผลกับคุณแบบเจาะจงก็ต่อเมื่อคุณได้รู้แล้วว่า ช่องนั้นเนี่ย มีดาวอะไรรองรับอยู่ครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดถึงดาวอังคารที่เดินเข้ามาในช่องตำแหน่ง 10 นาฬิกา คุณก็ต้องไปดูว่าในช่องตำแหน่ง 10 นาฬิกานั้นเนี่ย คุณมีดาวอะไรรองรับมันสามารถมีได้ เริ่มต้นก่อนเลยนะมันมีได้2แบบแบบแรกคือไม่มีดาวอะไรเลย กับมีดาว แต่พอมีดาวแล้วเนี่ยมันเกิดได้อีก ต้องเรียกว่าเท่าไหร่ครับเป็นหมื่นเป็นแสนรูปแบบเลยเพราะว่ามี1ดาวหรือมี2ดาว มี2ดาวหรือมี3ดาวมี3ดาวหรือมี4ดาวหรือมี5ดาว6ดาวมันได้หมดเลยแล้วมีดาวอะไรบ้างซึ่งมันก็มีความแตกต่างแยกย่อยไปอีกใช่ไหมครับแต่อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอธิบายทั้งหมดเนี่ย คลิปมันคงพูดกันทั้งชาติเพราะสถิติเขาเก็บกันมาเป็นชาติๆเลย ขอยก ดีที่สุดกับแย่ที่สุดมาให้คุณได้รู้ คุณฟังผมนะครับผมจะพูดเสมอดาวที่เป็นคู่มิตรกันคืออะไรดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันคืออะไรเพราะฉะนั้นดาวที่เป็นคู่มิตรกับดาวอังคารเนี่ยคือหมายเลข6หรือว่าดาวศุกร์ ดาวที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวอังคารคือหมายเลข1หรือว่าดาวอาทิตย์ครับแปลว่าถ้ามี6อยู่ในตำแหน่ง10นาฬิกา3เนี่ยโคจรมาเจอกับ6ละเราเรียกว่าดาวจรมันโคจรมาเจอกับดาวจริง แบบนี้เนี่ยจะส่งผลดีครับ ยิ่งเป็นช่องความเจริญด้วยก็เจริญยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าคุณมี1อยู่3เนี่ยมันได้โคจรมาเจอกับ1แล้วครับและมันเป็นคู่ศัตรูกันครับแปลว่าจะส่งผลร้ายนั่นเองครับความเจริญที่บอกว่าอยู่ในช่องนี้เนี่ยมันก็ ลดน้อยลงไปนั่นเองเห็นไหมครับมันง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็เป็นสถิติเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ รายละเอียดก็ไปอ่านในแอป นะซึ่งอยู่ใน LINE คือผมทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งชื่อเดียวกับช่องของเราเลยก็คือช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วก็ให้ทุกคนเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีด้วยนะก็คือทำงานให้คุณดูก่อนพอใจอยากใช้ต่อก็ใช้ไม่พอใจไม่อยากใช้ต่อก็แยกย้ายกันไปจากกันด้วยดีไม่มีการไปตัดเงินคุณไปหลอกให้คุณมาลงทะเบียนแล้วไปทำให้คุณเสียเงินไม่มี ผมคงไม่โง่ทำอะไรแบบนั้นเหมือนกันนะครับทำให้คนอื่นเขามาด่าเนี่ยทำไปเพื่ออะไรครับนั่นคือเจตนามันไม่ดีแต่เริ่มต้นแต่นี่เรามีเจตนาดีตั้งแต่เริ่มต้นคือให้คุณมีสติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกจริตมันก็มีบางคนที่ไม่เข้าใจกลัวไปก่อนไม่เข้าใจไม่ถูกจริตอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเราเคารพการตัดสินใจของแต่ละท่านแต่ละคนอยู่แล้วนะครับดาวดวงที่2ที่จะย้ายในเดือนนี้นะครับก็คือหมายเลข4ดาวพุธครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง7นาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่3ตุลาคมถึงวันที่23ตุลาคมสังเกตไหมครับผมจะพูดวันที่เสมอเลยแปลว่าดาวมันมีการขยับตลอดเวลาไงครับแล้วมันส่งผลแต่ละช่องเนี่ยในระยะเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับช่องนี้คือช่องความเสียหายครับแปลว่า ช่วงนี้เนี่ย คุณต้องสงบปากสงบคำนะทำไมผมต้องพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าดาวแต่ละดวงเขามีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องราวต่างๆกันครับเลข4เนี่ยหรือดาวพุธเนี่ยเขารับผิดชอบในเรื่องการสื่อสารครับแต่การสื่อสารนี้มันมาตก ความเสียหายแล้วแปลว่าการสื่อสารนี้มันเกิดความผิดพลาดนั่นเอง แปลว่าถ้าวันช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราคิดก่อนพูดนะครับจะพูดอะไรเราคิดรอบคอบก็จะไม่เกิดความเสียหาย แต่ถ้าเกิดคิดน้อยเกินไปแล้วพูดออกไปโดยที่ไม่ทันคิดอันนี้อาจจะเกิดความเสียหายได้ความเสียหายในที่นี้คืออะไรครับอาจจะมีคนเข้าใจผิดคุณก็ได้หรืออาจจะมีคนฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดแล้วทำให้คุณเสียหายเสียชื่อเสียงก็ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราเงียบปากซะ ไม่ค่อยอย่าไปเจอใครอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวหลีกเลี่ยงคำพูดนะไม่พูดรุนแรงไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดประชดประชันไม่พูดเสียดสีเรื่องร้ายๆมันจะเกิดได้ไหมครับมันเกิดไม่ได้ครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับเป็นเหตุเป็นผลที่ว่าทำไมหลายคนไม่เข้าใจและคิดว่าคนที่สนใจเรื่องดวงเป็นคนงมงายแต่คนที่ไม่สนใจเรื่องดวงเป็นคนมีเหตุผลจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ คนสนใจเรื่องดวงอาจจะไม่ใช่คนงมงายก็ได้ถ้าฟังแล้วเอาไปใช้เป็นสิ่งนำทางหรือเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตแต่คนที่ไม่สนใจเรื่องดวงเลยก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ใช่งมงายเขาอาจจะโง่ก็ได้ เพราะว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่าอะไรสามารถรู้ล่วงหน้าได้จากสถิติถ้าวันนี้ยังดูพยากรณ์อากาศดูสถิติของการเคลื่อนที่ของลมเมฆฝนแล้ว เราก็จัดกระเป๋าเวลาไปเที่ยวเมืองนอกได้ผมว่าการฟังเรื่องพยากรณ์ชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องงมงายเลย คนที่ไม่ฟังต่างหากที่เป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญานะครับนะโอ้โหอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ลงลึกเลยนะเลข4เนี่ยจะไม่ชอบเลข8นะครับเพราะฉะนั้นถ้า4เจอ8ในตำแหน่ง7นาฬิกาก็ถือเป็นคู่ศัตรูกันนะครับก็จะมีความเสียหายมากขึ้น ส่วน4ชอบเลข2นะครับถ้า4เจอดาวจันทร์นะพุธเจอจันทร์4เจอ2แบบนี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็ความเสียหายก็จะลดน้อยลงนะครับดาวดวงต่อไปนะครับลำดับที่3ของเดือนนี้นะครับก็คือเกตหรือว่าหมายเลข9นั่นเองนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง4นาฬิกานะครับส่งผลในเรื่องของสังคม ส่งผลตั้งแต่วันที่4ตุลาคมไปจนถึงวันที่30พฤศจิกายนเลยนะครับ9นี่อยู่ยาวประมาณ60วัน คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปทำบุญนะครับมีโอกาสที่จะเจอกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ชักชวนกันไปในที่ที่ มีบุญงานบุญงานกุศลอะไรต่างๆนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการมีเพื่อนทางไกลมาเยี่ยมเยียนนะครับมีเพื่อนจากต่างถิ่นต่างแดนมาเยี่ยมนะครับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ9มันเจอกับเลขอะไรก็ดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลมากนะครับดาวดวงต่อไปคือหมายเลข1หรือดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง6นาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่18ตุลาคมไปจนถึงวันที่17พฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลเองครับ1คือความเป็นผู้นำโดดเด่นกล้าตัดสินใจนะครับเข้าตำแหน่งตัวตนคนที่มีความเป็นผู้นำมากขึ้นก็คือตัวเราเองนั่นเองนะครับหรือว่าเราอาจจะมีสิ่งที่ให้เราเนี่ยตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับในชีวิตเกิดขึ้นก็ได้นะครับกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำมากขึ้นนะครับระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับเลข1ไม่ชอบเลข3เพราะฉะนั้นถ้าเจอมี3รออยู่ในช่องนี้นะครับ1เจอ3จะเป็นคู่ศัตรูกันแปลว่าทะเลาะเบาะแว้งนั่นเองนะครับเลข1ชอบเลข5นะครับถ้า1มาเจอกับ5อันนี้เป็นคู่มิตรกันแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือครับเวลาคุณไปติดต่ออะไรก็ทำตามดาวก็คือเข้าทางผู้ใหญ่ไว้ก่อนคำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงคนที่มีอายุมากกว่าหรือคนที่มีศักดิ์และสีนะก็คือมีศักดิ์ในหน้าที่การงานหรือว่าคุณวุฒิ สูงกว่าคุณนั่นเองนะครับอาจจะอายุน้อยกว่าแต่ว่าตำแหน่งสูงกว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับลูกค้าอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับนะต่อไปนะครับดาวดวงต่อไปคือหมายเลข6หรือดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง6นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่21ตุลาคมไปจนถึงวันที่14พฤศจิกายนครับเป็นตำแหน่งเดิมเลยก็คือตำแหน่งตัวตนนั่นเองนะครับเลข6คือดาวศุกร์ดาวเสน่ห์ดาวความรักดาวการเงิน นะของสวยๆงามๆนะครับเข้าตำแหน่งตัวตนแปลว่าช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยสนใจเรื่องการแต่งตัวของตัวเองเป็นพิเศษห่วงหน้าห่วงอะไรเป็นพิเศษนะครับเขาเรียกห่วงหน้านี้ไม่คุณสุภาพสตรีอาจจะหมายถึงว่าห่วงผิวหน้าหรือว่าความสวยงามบนใบหน้านะครับหรือห่วงหน้าหมายถึงว่าหน้าตาในสังคมนะครับก็คือแบบไม่อยากเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ จะมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับก็ถ้าให้เข้าทางก็คือเวลาไปพบปะไปหรือว่าไป นัดเจอกับใครอะไรยังไงเนี่ยก็เน้นไปที่เจอกับเพศตรงข้ามเป็นหลักก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมหมายถึงการติดต่อโดยทั่วๆไปนะครับอย่าไปคิดลึกคิดมากหมายถึงในเรื่องของเชิงชู้สาวเนี่ยไม่ใช่นะครับเราไม่สนับสนุนให้ใครเนี่ยผิดศีลธรรมอยู่แล้วนะครับสุดท้ายนะครับปิดท้ายกันด้วยดาวพุธอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าหมายเลข4จะย้ายมาที่ตำแหน่ง6นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่23ตุลาคมไปจนถึงวันที่9พฤศจิกายนนะครับก็เป็นช่วงเวลา ไม่นานมากนะครับสั้นๆประมาณแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะตำแหน่งนี้ก็ยังคงเป็นตำแหน่งตัวตนเหมือนเดิมนะครับเลข4คือการพูดเจรจาต่อรองพูดคุยโอกาสใหม่ๆในธุรกิจนะครับก็เข้าตำแหน่งตัวตนใครพูดล่ะครับก็เรานี่แหละครับเราพูดมากขึ้นติดต่อคนมากขึ้นนะก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะนัดพบปะกับลูกค้าหรือว่าคนที่เรา กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆในเชิงธุรกิจมากขึ้นด้วยนะครับทำข้อตกลงสัญญาอะไรต่างๆนะครับก็สามารถทำได้ครับแค่ระวังว่า4อย่าไปเจอ8นะครับและถ้าเกิด4เจอ2อันนี้ก็ไฟเขียวลุยเต็มที่เลยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพรวมของดาวทั้งหมดที่ย้ายในเดือนตุลาคมนะครับสไตล์แบบผมเนี่ยเป็นสไตล์ง่ายๆนะครับก็คือผมพูดด้วยภาษาง่ายๆผมพูดด้วยภาษาที่ฟังแล้วเข้าใจเลยผมไม่มีศัพท์แสงอะไรที่ฟังยากนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่ถูกจริตกับผมก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขอฝากอีกช่องหนึ่งได้ไหมครับเป็นช่องลูกศิษย์ของผมเองนะครับคือชื่อช่องว่าหมอดูลึกลับนะครับก็สามารถไปติดตามแล้วก็ไปลองฟังดูได้นะครับเผื่อถูกใจสไตล์แปลกใหม่ก็จะได้เปลี่ยนรสชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมใหญ่ของลัคนาราศีของคุณนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะดูดวงเนี่ยเราต้องฟังและดูแบบเจาะจงเท่านั้นครับถึงจะมีประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณมัวแต่ไปฟังเพียงแค่ราศีคุณอาจจะฟังผิดได้นะครับเพราะคนที่จะเกิดลัคนาราศีและราศีเหมือนกันในโลกนี้มีเพียงแค่ 8% เท่านั้นนะครับก็คือถ้าเอาคนมา100คนนะครับจะมีคนที่มีราศีกับลัคนาราศีตรงกันแค่8คนเท่านั้นครับอีก92คนเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะครับและเหตุผลที่มันไม่ตรงกันก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถเกิดในเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองไงครับตรงนี้แหละครับเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับที่หมอดูส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเรื่องที่ตรงกับตัวเองอย่างจริงๆจังๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงทำแพลตฟอร์มหรือ LINE แอดซินแสบาร์โค้ดชีวิตขึ้นมานะครับสามารถเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับแอดซินแส Z ZINZAE นะครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดใส่โค้ดแนะนำว่า 456 เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี 30 วันนะครับถ้าไม่ใส่โค้ดจะได้ใช้เพียงแค่ 7 วันนะครับและเมื่อครบกำหนดแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่มีการผูกอะไรกับ True DTAC AIS นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการตัดเงินคุณได้ครับระบบนี้เป็นระบบที่ไม่ได้ใส่ข้อมูลส่วนตัวเลยครับไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บัตรเครดิตอีเมลบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นไปตัดเงินคุณไม่ได้ครับคุณสามารถใช้ด้วยความสบายใจ 100% ได้เลยครับและเมื่อคุณเห็นว่ามีประโยชน์คุณค่อยกดแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ลองใช้งานฟรีเช่นเดียวกันนะครับคุณจะได้รับวันเพิ่ม ได้รับวันเพิ่มฟรีครับจากนั้นคุณก็จะใช้งานต่อโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่อยากยุ่งกับใครนะครับคุณก็สามารถที่จะกดเติมวันใช้งานได้ครับก็มีแพ็กเกจตั้งแต่แพ็กเกจรายสัปดาห์นะครับรายเดือนครึ่งปีและ1ปีนะครับให้คุณเลือกใช้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนโอนเงินด้วยตัวของคุณเองด้วยสติสัมปชัญญะอย่าง 100% นะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าระบบนี้ไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับและพบกับผมได้ใหม่นะครับในเดือนถัดไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา